สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายได้เล็งเห็นความสำคัญของอ้อยที่เป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยและตระหนักถึงความรุนแรงของผลกระทบจากภัยแล้งที่มีต่ออ้อย และเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาของอุตสาหกรรมอ้อยให้ได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวทั้งการเพิ่มปริมาณผลผลิตอ้อยและประสิทธิภาพในการผลิตโดยอาจไม่จำเป็นต้องเพิ่มพื้นที่ปลูกอ้อยคือการส่งเสริมและพัฒนาในโครงสร้างพื้นฐานในการพัฒนาแหล่งน้ำและรูปแบบการบริหารจัดการที่เหมาะสมที่ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด จึงได้มีการจัดทำโครงการพัฒนาแหล่งน้ำและระบบจัดการไร่อ้อยในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยได้มีการจัดตั้งสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าระบบท่อรับแรงดันพร้อมระบบท่อส่งน้ำ และโครงการติดตามและขยายผลในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่ หนึ่ง สถานีสูบน้ำบ้านกลางตำบลเหล่าไฮงามอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ สอง สถานีสูบน้ำบ้านหาดไซสูงตำบลบึงสำโรงอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมา สาม สถานีสูบน้ำบ้านเพชรตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ และ สี่ สถานีสูบน้ำบ้านแก้งน้อยตำบลแก้งแก อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม สำหรับพื้นที่บ้านหาดไซสูงตำบลบึงสำโรงอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาเป็นแหล่งปลูกอ้อยที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมามีการปลูกอ้อยตามริมแม่น้ำชีแต่พื้นที่บางส่วนนั้นไม่สามารถที่จะดึงน้ำขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้อย่างพอเพียงเพราะยังไม่มีระบบการจัดการน้ำที่ดีซึ่งส่งผลกระทบต่อพื้นที่ทำให้พืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหายเนื่องจากความแห้งแล้ง
การที่เราเอาแหล่งน้ำมาให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยเนื่องจากว่าที่นี่ มันมีพื้นที่ที่แห้งแล้งหลังจากที่เราเอาน้ำมาส่งเสริมพัฒนาทำให้ผลผลิตอ้อยเพิ่มขึ้นอย่างน้อยที่ที่ที่ถามจากเกษตรกรชาวไร่ก็ประมาณสิบห้าตันและสามารถไว้ต่อได้ก็เป็นการส่งเสริมให้ทางประสิทธิภาพการผลิตอ้อยเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือการลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรชาวไร่อ้อยเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ได้รับน้ำจากที่ทางสำนักงานคณะกรรมการอ้อยตอนทรายมาส่งเสริมพัฒนาในพื้นที่อำเภอแก้งสนามนางพื้นที่ที่ได้รับน้ำก็ประมาณ สามพัน ประมาณ สามพันห้าร้อย ไร่ ในกลุ่มกลุ่มเกษตรกรที่ใช้น้ำที่นี่ก็มีสมาชิกประมาณ สอง สองร้อยกว่าคน อย่างไรก็ตามทางสำนักงานคณะกรรมการอ้อยก็มีโครงการที่จะพัฒนาแหล่งน้ำเนื่องจากว่าในภาคอีสานเราเป็นภาคที่จะปลูกอ้อยข้ามแล้งโดยอาศัยน้ำฝนเป็นหลัก ถ้าเรามีระบบชลประทานหรือระบบการส่งน้ำมาช่วยเหลือเกษตรกรก็จะจะทำให้ผลผลิตของอ้อย ซึ่งในภาคอีสานนี่เป็นอ้อยที่ส่งเข้าโรงงานน้ำตาลทั่วประเทศเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็ถือว่ามากที่สุด
โครงการพัฒนาบริหารจัดการน้ำในไร่อ้อยให้มีประสิทธิภาพ และเหมาะสมสำหรับการผลิตอ้อยในพื้นที่ตำบลหาดไทรสูง อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา มีแนวทางการจัดการโดยการสูบน้ำจากลำน้ำชี ผ่านสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าระบบท่อแรงดัน ส่งไปยังพื้นที่ไร่อ้อยของเกษตรกร ครอบคลุมพื้นที่ปลูกอ้อย และพื้นที่เกษตรอื่นๆ กว่า สามพันห้าร้อย ไร่ผ่านการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำ ทำหน้าที่บริหารจัดการใช้น้ำ โดยความร่วมมือจากหลากหลายภาคส่วน เพื่อให้ความรู้แก่กลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำ ให้สามารถบริหารจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ
หลังจากที่ทางสำนักงานอ้อยนะครับสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายครับ มีนโยบายที่จะดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำครับทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายภาคที่สี่นะครับได้ลงพื้นที่เพื่อสำรวจดูความพร้อมของเกษตรกรแนวคิดในการที่เราจะต้อง พิจารณาคือความร่วมมือของเกษตรกร และก็หน่วยงานส่วนท้องถิ่นนะครับรวมถึงหน่วยงานของเอกชนเช่นโรงงานน้ำตาลนะครับภายหลังจากที่เรามั่นใจแล้วว่าในในพื้นที่นะครับมีความพร้อมเราก็ดำเนินการของงบประมาณนะครับจากสำนักงบประมาณนะครับหลังจากการได้รับงบประมาณแล้วนะครับเราจะดำเนินการว่าจ้างบริษัทเอกชนให้เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างนะครับโดยโดยที่เราจะคอยกำกับดูแลในเรื่องของการก่อสร้างครับพื้นที่ปลูกอ้อยเนี่ยครับจะเป็นที่ดอนการส่งน้ำจำเป็นจะต้องใช้เทคโนโลยีการส่งด้วยท่อส่งแรงดันจากที่ต่ำขึ้นสู่ที่สูงในกรณีของที่หาดทรายสูงเราใช้ผสมผสานนะครับโดยการส่งน้ำในระยะแรกในในช่วงแรกเนี่ยเป็นท่อแรงดันขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของพื้นที่ จากนั้น จะมีการส่งน้ำ โดยการปล่อยน้ำลงในคลองส่งน้ำต่อนะครับแต่เนื่องจากว่าในระยะแรกเราได้รับงบประมาณเพียงแค่การส่งน้ำด้วยระบบท่อนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของการกระจายน้ำด้วย ด้วยการส่งน้ำตามตามตามคลอง อาจจะเป็นหน้าที่ของทางส่วนท้องถิ่นที่ต้องเข้ามาประสานงานต่อแต่เนื่องจากว่าเป็นโครงการต้นแบบนะครับเราคงจะไม่ได้เน้นจำนวนในเรื่องของการการเพิ่มจำนวนนะครับแต่จะเน้นการทำให้แต่ละหน่วยแต่ละโครงการเนี่ยนะครับมีความครอบคลุมให้มากที่สุดนะครับเพื่อใช้เป็นต้นแบบให้กับผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาในพื้นที่นี้และนำความรู้นี้เอาไปใช้ต่อครับ
เมื่อมีน้ำ คุณภาพชีวิตของเกษตรกรในพื้นที่ก็ดีขึ้นตามลำดับ มีการจัดการไร่อ้อยถูกต้องตามหลักวิชาการ และสามารถเพิ่มผลผลิตอ้อย ให้เป็นไปตามเป้าหมายของโครงการ ตามระบบการทำงานของกลุ่มผู้ใช้น้ำ ที่มีการทำข้อตกลงในการแบ่งปันการใช้น้ำให้ได้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ซึ่งมองเห็นความสำคัญก็เป็นไปตามเป้าหมาย ก็อยากจะช่วยผลักดัน ให้โครงการนี้ประสบผลสำเร็จ พอมีการก่อสร้างสถานีสูบน้ำเข้ามาปุ๊บเนี่ยไฟฟ้าแรงสูงก็เข้ามา ก็จะเห็นว่ามีโรงผลิตปุ๋ย ผลิตหัวอาหาร แล้วก็กลุ่มเกษตรกร ออกจากหมู่บ้านก็มาทำเศรษฐกิจพอเพียง นั่นคือผลประโยชน์ทางอ้อม นะครับทางตรงจริงๆก็คือในไร่อ้อยเนี่ยไม่ผิดหวังนะครับสำหรับสำนักงานคณะกรรมการอ้อยนะครับหรือสอนอที่มาสร้างตรงนี้ก็อยากจะผลักดันให้ประสบผลสำเร็จแล้วก็ขยายโครงการ
การพัฒนาแหล่งน้ำแบบบูรณาการเพื่อส่งเสริมผลผลิตอ้อย และลดต้นทุนด้วยเทคโนโลยีสถานีสูบน้ำพลังงานทดแทน เพื่อเป็นต้นแบบที่ต่อยอดและต่อเนื่องที่สมบูรณ์ จึงมีความสำคัญและเป็นสิ่งที่ท้าทายของหน่วยงานในการส่งเสริมและพัฒนาพื้นที่ปลูกอ้อย เพื่อเพิ่มผลผลิตทั้งแนวราบและแนวดิ่ง ซึ่งจะส่งผลให้ผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้น และจะส่งผลให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยในพื้นที่ต้นแบบให้มีอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืนต่อไป